จัดดิจัดดิ
อัดคลิปลง YouTube เลยอย่างงี้ ดาราดังเจอกันอย่างนี้จังหวะนี้หักแขนอย่างเดียวครับจังหวะนี้
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเยสเยส
เฮ้ยใส่ของใส่ของ
อุ้ยอุ้ยเอาว่าเอาว่า
เย้
ตัดแรงนะตัดแรงนะ
จะตีตื้นได้ไหม
สองสองได้ไหมเราดูนะคนเนี้ย
อุ้ยหักแขนอีกหนึ่งที
ยึดแม่
มึนไหม มึนแล้วครับ
กูลุกแล้วกูก็เอไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่มีร้องนะไม่มีร้องนะนักแข่งไม่มีร้องนะครับ นักแข่งไม่มีร้องนะ ใครจะเสีย ซี เอ็ม ก็มาดูกันจังหวะนี้แหละ
เอ้ยนะ
เฮ้ย
เย้เพราะว่า ตายไหมคนนี้
ตายชัวร์
นี่ไงไม่ลงดีๆหรอกครับพี่ชาย
เย้เลยว่า
โอ้โหฟาดหางจระเข้เมื่อกี้นี้ แท็กไข่หนึ่งทีสองทีสองกลับ
ไอ้เหี้ย
เชดเอาว่ะ สามสองว่ะติดตื้นว่ะใครจะเสียซีเอ็มก็มาดูเนี่ยเอาเนี้ย เล่นนี่เล่นกี่วินเนี่ยสามสองเหรอ
สามสามสามสอง
วินเดียวแล้ว
วินเดียวเลยเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอาอะไรเอวิวพูดวินเดียว
ไม่ได้ได้
โอ้พ่อมึงจับอย่างนี้จอไอ้เหี้ย
ชนะได้เลย
สามในห้าพี่ใคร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 ชนะสามก็ได้เลย
ก็มาดิ
อันนี้ถือว่าวอร์มวอร์มมือ
เฮ้ยสามสามสองพอมั้งสามห้าเยอะไป
สามารถพ่อไงเฮียเป็นหนึ่งเองนะ
สามสองพอ
สามสองพอวิว เสียเวลาเวลาว่ะ
คือจะบอกว่าพี่คือจะบอกว่าพี่คิมจะตบว่างั้น
โอ้ยจอนใส่ของเออนี่
ก็หมายถึงว่าใครใครชนะสามตาก็ได้เลยไหม
สามสองนี่ว่าถ้าสองศูนย์ก็ชนะเลยสามขายได้สามวินก่อนชนะเลย
อ๋อโอเค
มันชนะกูแล้วล่ะตอนเนี้ย
ดูยับ
ไม่ไม่นักแข่งไม่ร้องนะนักแข่งไม่ร้องนะครับขอเล่นด้วยแบบ
ดูมันเล่นดิเฮียพ่อมึง
เอ้ยไม่ไม่ไม่ร้องนะขอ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 แล้วไม่ร้องครับ ขอไม่ร้องขอไม่ร้อง เชเชิงเจอเชิง
เย้มาดี
เอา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 
ไอ้เหี้ยเออ
โอเคน่าน่าจะเป็นในนี่
เย้
เชียเชีย
ดอกแรกตีนว่ะไม่คุ้มอ่ะ
สองตัว ตามไหมครับสองตัวตามไหมครับเดี๋ยวผมต่อได้ครับ
ต้องต่อ โอ้ย
เย้เอาว่า เย้เหลือกำแพงมา
เตอร์เก่งนะไอ้หมาเนี่ย
อุ้ยมีบัฟกันเกิดขึ้นจังหวะนี้
เอาแล้วครับครึ่งตา
โอ้ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
ครึ่งครึ่งโลนะครับผม
ดูทรงน่าจะนำหนึ่งศูนย์นะ
เฮ้ย
ไม่มี
พ่อมึงไอ้เหี้ย
โอ้โหบัฟเกิดขึ้นแรงมากด่าพ่อ
ไม่มีหลอนนะครับคุณครับ
มีแต่สายอุ้ยพูดไม่ถึงกับคำหลอนหนึ่งที
ว่า
นี่หนึ่งทีละกันแอคหนึ่งทีละกันเมื่อกี้ทำหลอน
นั่นสองตัวนี้ต้องเอาตรงแบบให้คอมโบเดียวอย่าแบบเรียบร้อยแล้วครับ
ตายเหี้ยพ่อมึง เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีแรงหมัดแรง อุ้ยอุ้ย
โง่
โอ้โหแรงมากบัฟโง่ แรงชิบหาย
กูไม่ได้ไปควายกูทำเหี้ยอะไร
โอ้แรงมาก แรงมาก
แม่เหี้ย
นอนให้ตีเลยอ่ะนอนเลย
ประมาณ ถึงแล้ว
เอาแล้วจังหวะนี้
หนึ่งศูนย์ครับ
ถือว่าต่อถือว่าตอนนี้พี่เป็นต่อ
อัลไซเมอร์นำโกลเด้นควายหนึ่งศูนย์นะครับ
เฮ้ย เหี้ย มันหน่วงหน่วงไงไม่รู้อ่ะ
โอ้ยไม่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 ขอไม่มีร้องนะกับนักแข่งไม่มีร้องนะทั้งคู่นะ
หลอกด่าทั้งคู่ไอ้เหี้ย
เอาเกมสองครับเกมสองครับ
อ่ากดเลยครับเกมสองนะจะจะสองศูนย์หรือจะหนึ่งหนึ่งจังหวะนี้ใครจะเสีย
แป๊บแป๊บ
ซี เอ็ม
เฮ้ย
นะครับ
มึงฮับสายแดงจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย อืมเจริญ
ดูทรงน่าจะเสีย ซี เอ็ม นะโกลเด้นควาย โดนอัลไซเมอร์ตบไป อุ้ยไม่หลอนคิวด้วยว่ะ
นอน
อุ้ยเอาเรื่องว่ะ
มึงไม่ต้องจับไหมไอ้เหี้ย
เอาแล้วบัฟเกิดขึ้น
พ่อเขาไม่จับไอ้เหี้ย
โอ้โหย
เอ็กจัมโบ้ไป
โอ้โหย
เหี้ยจับทั้งปี
โอ้โหยจับทั้งปีนะ
เอากูแทนได้ด้วย
นี
โอ้บา
เย้แล้วว่า ไอ้วัน
เอาละครับตีไข่แตกแล้วจังหวะนี้จะพลิกได้หรือไม่
สี่หนึ่งนะครับผมตอนนี้สกอร์นะครับ
เป็นปีใหม่ด่วนไอ้เหี้ย
เย้แล้วว่า
เฮ้ยไม่โดน
ครับ ได้แล้ว
วิ
เฮ้ยจะได้ผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนสตีน
นี่ไง
จำได้ครั้งนี้ครับเย้
สัตว์ หนึ่งในล้านไอ้เหี้ยจับแม่งโดนน่ะ
มาแล้วครับแยกมาเป็นสี่ต่อสองแล้วนะครับตอนนี้สกอร์นะ
กูนึกภาพตอนโดนด่า ตอนจับแล้วโดนด่า
เฮ้ย
เฮ้ยโดนเคาน์เตอร์
เย้ว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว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  อ๋อแผนแผนสูตร
อ๋อถ่วงเวลาถ่วงเวลา
อ๋อสูตรไง
ดูดูเป็นสูตรนะครับ
กูเพิ่งเคยเจอแหละสกอร์นำสกอร์ตามแล้วถ่วงเวลาเนี่ย
โอ้ยยัด
เย้สกอร์สี่สามครับผมชนะนะครับตอนนี้ไม่จากมาโกงมือใครนะครับประเด็นครับ
เอาคลิปนี้ลง YouTube เลยวะ
เย้ว่า
แบบแชร์ลงแชร์ไลฟ์ในในโพสต์อะไรเงี้ยลงกลุ่มอย่างเงี้ย
คือแกงบอลสามนะครับคุณนี้
อัลไซเมอร์กับโกลเด้นควายนะ
โอ้พ่อกูโดน
โอ้โหย
ห้าสามนะครับผมตอนนี้ ยัง ยังพอมีเวลาพลิกเกมได้นะครับ
โอ้ยยัดแม่
เอาว่าหนึ่งตัวหนึ่งนาที
นี่ครับแค่เดี๋ยวนะครับผมน่าจะมีเวลาอยู่ครับประมาณหนึ่งนาทีนะครับขอเวลา
โอ้โหน่าดีดีๆเลยเหี้ย
เดี๋ยวมาวิวเล่น
มึนไหมครับ
โอ้
สองตัวนะผม งั้นนะครับตอนนี้ ดูไหมครับเรียบร้อย
เย็ดแม่เล่นนำไอ้เหี้ยเล่นทำคุยอะไรก็ได้ไอ้เหี้ย
เรา
แม่เย็ด ทั้งลองทั้งจับไอ้สัตว์
น่าน่าจะรู้ผลแล้วนะ
พ่อ
เอาเอาแบบตอนหน้าก็ได้นะครับผมให้เล่นเขา กัน ก็น่าจะสองศูนย์นะครับตอนนี้เหลือตานึงครับ
เลยตาอะไรวินแล้ว
โอ้ย
แล้วไอ้เหี้ย
ขอเน้นแก้แค้นครับไม่เน้นไม่เน้นชนะนะครับจังหวะนี้
มึงชนะไอ้สัตว์เน้นด่าไอ้เหี้ยคุยอ่ะ
อุ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
คุณอัลไซเมอร์
เน้นกิน
ขอหนึ่งประโยค
เน้นกินเอ็มมาดี
ขอหนึ่งประโยคกับจากให้โกลเด้นคาวหน่อยครับ
เน้นยกมือครับ
เย้
ไม่เน้นก้มหน้าให้ตีนกูครับ
ไม่นะกูก็ไม่ก้มหน้านะกูชูชูมือตลอดอ่ะ ไม่ก้มหน้าน้อง
<laughs> อุ้ยแรงไปเฮีย
สกอร์ใต้ตีนนะเนาะ